สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ คือใครคะแนะนำเลยค่ะ
เออเป็นเพื่อนของลูกสาวค่ะ
<laughs> เป็นเพื่อนลูกสาวค่ะ วันนี้ก็ดึงตัวมานะคะ มาเที่ยวทะเลกันค่ะ เมื่อกี้เราไปถ่ายข้างนอกกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าไม่ได้เลยค่ะลมแรงมากก็เลยขอเปลี่ยนสถานที่มา
เสียงลมพัดตีกันจนไม่ได้ยินเสียงเราเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หัวฟูกันไปหมดเลยนะคะ ก็เลยอ่ะเข้ามาอยู่กันในห้องนี้นะคะ วันนี้มาทำคอนเทนต์ว่าขวดน้ำหอมสีน้ำเงิน
อืม
จะตรงปกไหม แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นสีน้ำเงินไหมนะคะ ให้ให้ส้มโอมาเป็น first impression นะคะ ต้องถามน้องส้มโอก่อนว่าชอบโทน citrus ไหมคะ
อืมรู้สึกว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นแบบส่วนตัวนะคะที่คิดว่าเหมือนซิ citrus ถ้าพอไปอยู่ในผิวแล้วมันจะไปไวแบบบาง
อ่าใช่ใช่
มันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเพราะว่าชอบกลิ่นที่ติดทน
ใช่ ใช่ แต่เดี๋ยวจะมีตัวที่เป็น citrus แล้วติดทนมาบอกว่าตัวไหนดีนะคะ
ค่ะ
อ่า น้องส้มโอเนี่ยชอบน้ำหอม ชอบน้ำหอมมาก <laughs> มาเล่าให้ลูกสาวฟังตลอดเลยนะคะ <laughs> ที่ใช้อยู่มีอะไรบ้างคะ
อืม
โทนแบบไหนเอ่ย
เป็น คือหนูใช้แต่ตัวที่อองฟองเขาทักหนู <laughs> ใช่
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คือ
หอมใช่ไหม
คือตอนแรกใช้หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าคนอื่นเขาจะได้กลิ่นหนูแบบตัวนั้นแล้วพอเพื่อนทักก็เอ๊ะเพื่อนรู้ได้วยเหรอว่าเราใช้น้ำหอม
อืมอืมอืม อ่าแปลว่ามันกระจายไปให้เขาได้กลิ่น
ค่ะ ใช่เพื่อนแบบจนเพื่อนถามว่าแบบว่าใช้กลิ่นไหนจะได้แบบมาถามแม่เพราะชอบกลิ่นประมาณนี้
อ่าอ่าเออเออกลิ่นไหนบอกแม่บ้าง
หนู หนูใช้เออขอไปหยิบขวดมาให้
อ่ะได้ได้ได้ไปเลยไปเลย
ค่ะ คือหนูจำหนูจำชื่อไม่ค่อยได้
เอามาด้วยนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะเป็น tester
อันนี้ก็จะเป็น เอฟซี วัยรุ่นคนหนึ่ง
ใช่ คือมันก็เป็นกลิ่น
อ๋อ
กลิ่นที่คนเขาใช้กัน
ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเป็นกลิ่นมหาชน
ใช่
อันนี้ขวดสีขาว
ค่ะ
อืม คุณแม่ชอบสีขาวกับสีม่วง
หนูเห็นคนเขาจะ
บูการีค่ะ
ใช้สีม่วงกันสักส่วนใหญ่เหมือนไอดอลอย่างนี้ก็ใช้สีม่วงค่ะ
อืมใช่ กลิ่นนี้หอม เปิดยังไงอะคุณแม่ เปิดยังไงคะลูก
มัน เป็นอย่างนี้
อ๋อ ขวดแป้งใช่ไหม
ค่ะ
แบบ ไม่หวานมากแต่มีความอโรมาติก
ไม่หวาน ใช
ค่วาม สะอาดสะอาดเออกลิ่นนี้เหมาะใช้ใช้ได้ทุกวัน
ค่ะ
อืมอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับวัยรุ่นที่ใช้น้ำหอมกลิ่นแล้วมีคนทัก
เพราะ เพราะว่าส่วนตัวเวลาไปโรงเรียนหรือไปข้างนอกใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าอยากจะใช้กลิ่นที่ติดทนแต่ก็ไม่ได้แบบแรงมาก
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันจะ
หายาก <laughs> หายาก
ใช่ใช่ค่ะแล้วมันจะดูฉุนไปหน่อยก็เลยตัวนี้แนะนำ
ตัว
แนะนำ
ตัวนี้คือติดทนแล้วก็คนได้กลิ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดกี่ชั่วโมงลูก
โอ้บางวันหนูครึ่งวันก็ยังได้กิน
อืม
บางวันถ้าไม่ได้ใช้เออไม่ได้ไปออกกำลังกายไม่ได้ไปใช้
เหงื่อมาก
เออใช่ค่ะก็ยังอยู่
อืม
แบบบางๆก็ยังรู้สึก
คาบแปดก็ยังได้กลิ่น คาบแปดก็ยังได้กลิ่นอยู่เลย
เออจริงเหรอ
มามาร่วมกันเลยมาเข้าไป <laughs> ไม่ยอม
คือคือไม่ได้คิดว่ามันจะอยู่นานขนาดนั้นก็เลยแบบ
อืม
มัน
คาบแตกคือ
โอ้บ่ายสาม
กี่โมงคะลูกบ่ายสามอืม
ค่ะบ่ายสองบ่ายสามก็ยังถึง
แต่ที่โรงเรียนนี้มีแอร์ไหมคะ
มีค่ะ
มีแอร์อืม
คือหนูกับอองฟองนั่งข้างกันด้วย
อ่า ซื้อน้ำหอมตามไหนเอ่ย
คือด้วยความที่เป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะก็ไทย
ไถ
อินเทอร์เน็ตใช่ค่ะ
ไถ
ก็คืออ่านคอมเมนต์ค่ะแล้วก็ดูไอดอลก็คือ
ดูไอดอล
ติ่งเกาหลีใช่ไหมคะก็ดูไอดอลที่ภาพลักษณ์เขาดูอย่างนี้แล้วเขาใช้น้ำหอมประมาณนี้มันจะเป็นยังไงนะก็
อ๋อ
ลอง
เออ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 เมื่อก่อนคุณแม่เป็นวัยรุ่นรู้ไหมทำยังไงคือเราไม่มีถ่ายอยู่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะตอนมปลายค่ะก็จะไปเดินมาบุญครอง
ไปเดิน ค่ะ อืม
น้ำหอมซีซีรู้จักไหม
รู้จักค่ะเป็นคนคน
อ่าแล้วเขาก็จะปรุงให้ใช่ไหมคืออันนั้นอะ
ค่ะ
ไม่เคยซื้อเหมือนกันนะจริงๆนะกลัวว่ามันเอ๊ะมันจะลงผิวเรามันจะแบบเป็นอะไรไหมแต่ว่าส่วนใหญ่จะจะไปเดินตามมาบุญครองอ่ะเขาก็จะให้เราลองดมบ้างไม่ให้เราดมบ้าง
ค่ะ ค่ะ
สุ่มเสี่ยงซื้อมาขวดสวยก็ซื้อก่อน <laughs> เป็นอะไรที่เอ่อไม่มีอะไรให้เราแบบ นึกได้เลยว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงก็คือต้องลองซื้อมาตอนนั้นซื้อก็ประมาณสักสามร้อย
ค่ะ อืม
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะลูก
ก็สามร้อยสี่ร้อยค่ะ
อุ้ยหรอตอนนั้นมามีก็ซื้อสามสี่ร้อยเหมือนกันขวดแบบประมาณนี้เลยแล้วก็จะใช้แบบนี้เพราะวัยรุ่นเนาะเราก็จะใช้แค่นี้แล้วก็โอเคมาเริ่มกันเลยขวดสีน้ำเงินอ่ะขวดแรกใกล้ตัวหนูเลยนะตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขวดนี้นะคะก็เป็น Acqua di Parma เป็น Collection Blue ก็จะเป็นขวดสีน้ำเงินหมดทุกขวดเลยนะคะตัวที่โบซื้อก็คือโบชอบนะคะชื่อว่า Mirto di Panarea ผู้ปรุงนะคะสำหรับคนนี้นะคะเป็นคนเดียวกับ Dior หมดเลย
อืม
ก็คือคุณฟรานซัวดามาซี่นะคะเป็นผู้ปรุงของแบรนด์ Dior ทั้งลายเลยนะคะแล้วเขาอะมาปรุงสำหรับขวดนี้เรา อ่า
เป็นความทุ้มที่ไม่ได้ทุ้มหนักสำหรับหนู
เป็นความทุ้มเป็นความเย็นๆ
ใช่มัน สดชื่นอยู่ค่ะ อืม
อื
คือตอนแรกเปิดมามันเย็นมันจะเย็นๆมาก่อนแล้วสักพักมันก็จะ
อ่า
ค่อยๆนุ่มลงแล้วก็กลิ่นเย็นก็จะหายไป
อืม อืม เขาก็จะมี signature ของเขาอืมตัวเนี้ยก็จะต้องมีความสดชื่นอยู่ในเนื้อกลิ่นนะคะ เขาก็จะมีพวก myrrh แบรนด์นี้จะต้องมีเบอร์กามอตของประเทศอิตาลีเขานะคะ ความเป็น sea note แต่ไม่เกลือนะ
ค่ะไม่ไม่ไม่มีเกลือเลยค่ะ
ไม่ไม่ นึกถึงอะไรเอ่ยตัวนี้
ไม่ได้นึกถึงทะเลเท่าไหร่ค่ะแต่แบบความเย็นดู ร่มๆนุ่มๆ
ทุ้มๆ aromatic ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะมีความ fresh น้อยที่สุด แล้วก็มีความทุ้มเย็น มีความอโรมา แล้วก็ไม่หวาน อืม เหมาะกับใช้งานได้ทุกวันนะคะ
ถ้าเป็นทะเลนี่แบบต้องสดใสแดดจ้าๆไปเลย
อ่า อันนี้ยังยังยังไม่ถึงทะเล อันนี้ยังไปไม่ถึงทะเล
ค่ะ
ขวดแรกนะคะ ตัวถัดมานะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ Bottega Veneta นะคะ ตัว Paco Paradiano นะคะ เบอร์นี้เบอร์อะไรคะ
สิบห้าค่ะเลขประมาณ
อ่า เอ็กซ์ วี นะคะ X คือสิบ V คือห้า เอ่อกลิ่น Salvia Blue
อืม
อืม อันนี้ก็ขวดน้ำสีฟ้าชอบมากเลยอ่ะ แล้วก็ใช้ง่าย ตัวนี้ใช้ง่ายนะคะ คุณสามีก็ใช้
รู้สึกว่ากลิ่นตอนที่ได้แบบดม
ในครั้งแรก
รู้สึกแบบมันซัดเข้ามาเลย
เหรอ
<laughs> คือ
ก็คือสดชื่นเหรอคะ
จาก ค่ะเพราะว่าดูจากภาพลักษณ์มันดูใสแบบดูเหมือนจะไม่มี impact มากแต่ว่า พอ
หอมนะ
ค่ะหอมมาก
ลอยมาถึงนี่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แรก
สดชื่นค่ะใช่เลย
อืม
เพราะว่าจากตอนขวดแรกขวดนี้นะคะแบบจะมีความทุ้มค่ะก็เลยทำให้รู้สึกแปลกใจใช่
ขวดสีฟ้าเนาะ เขาจะมาด้วยกลิ่นเปิดด้วยความเป็น fruity น้ำจะมีกลิ่นแอปเปิ้ล
อืม
แล้วก็ลูกแพรก็สดใสสดชื่น แล้วก็เย็น
ค่ะเย็น
อืม
ตอนนี้เริ่มรู้สึกหวานขึ้นมา
หวาน
ค่ะ
หวานของลาเวนเดอร์กลิ่นเนี้ยที่ที่หนูได้กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นลอยขึ้นมาเด่นกว่าตัวอื่นเลยก็จะเป็นพวกลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นโทนใสๆ bright ๆของพวก fruity มารวมพวกแพร มันไม่ได้มีความ citrus เลยอะตัวเนี้ยไม่มีโทน
ใช่ ค่ะ
citrus เลย
มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้เปรี้ยวค่ะ
ไม่ได้นึกถึงมากมาย เป็นกลิ่นที่เย็นแล้วก็มีความหวาน หวานกลางๆแหละ ไม่ได้หวานเจี๊ยบจนเกินไป ขวดถัดมาก็ยังอยู่ในแบรนด์เดิมนะคะ ก็คือ Acqua di Parma กลิ่นนี้ชื่อว่า Mandorlo di Sicilia นะคะ ก็เป็นแหลมหนึ่งของประเทศอิตาลีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นเป็น Collection Blue Mediterranean ตรงไหนเอ่ย ข้างหลังมือเนาะ
หลังมืออะไร
อืม เอาใหม่
อืม หวาน คือหวานหวานแบบว่า
ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกลิ่นเนี้ย น้อยคนที่จะพูดถึงกลิ่นนี้เพราะว่าเขาฉีกออกไปจากคอลเลคชันของเขาอ่ะมันเป็น คอลเลคชันเนี้ยจะเป็นโทนสีเนี้ย
ค่ะ
โทนทะเลอ่ะที่มีความสดชื่นแต่กลิ่นนี้เป็นยังไงคะมันฉีกมากเลย
ดูฉีกดูไม่ได้สดชื่นแต่เหมือนนึกถึงความโรแมนติกที่ริมทะเลมากกว่า
อืมจริง
คือคิดไปเองไม่รู้ว่าน่าจะไม่มีกลิ่นแต่เหมือนแบบเรานั่งทานช็อกโกแลตอะไรฟังดู
เออหอมอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบเหมือน ขนมขนมหน่อยๆวานิลาแล้วก็มีโทนของความ
ค่ะ
สดชื่นริมทะเลเนาะ
ใช่ค่ะ
เออกลิ่นนี้แปลกค่ะเขา present ได้ดีนะคะ
กินเจลาโต้อยู่ตรงไหนที่อิตาลี
<laughs> เออเนาะ แล้วยังไงอีกเรารู้สึกได้กลิ่นอะไรอีก
มันนอกจากหวานแล้วมัน
กลิ่นอัลมอนด์ รู้สึกไหม
ค่ะ
มันจะแบบนมนมถั่วๆหน่อยๆอ่าใช่มันก็เลยแบบมี
มันก็เลยนึกทำให้นึกถึงขนมด้วย
feel ของความแบบน่ากินอ่าอันนี้เป็นโทน
ค่ะ
gourmand aromatic แบบทะเลไม่รู้จะเรียกอยู่ในกลุ่มไหนของน้ำหอม <laughs> แต่ว่ามันเป็นกลุ่ม gourmand นิดนึงติดทนตัวนี้ติดทนมากกระจายตัวค่อนข้างดีพอสมควรนะคะสำหรับ Mandorlo di Sicilia ยังยังไม่ถึงทะเลอันนี้ถึงยัง
ยังไม่ มันถึงแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นน้ำทะเลว่าเหมือนอยู่ชายหาดค่ะรู้สึกว่าสองคนนี้ทำไมมาดูต่างกันจังทั้งทั้งที่
อ๋อทั้งทั้งที่มันอยู่ในคอลเลคชันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งคอลเลคชัน Blue Mediterranean นะคะ ก็เป็นเป็น ในคอลเลคชันของอิตาลีอะค่ะ ที่สื่อสถานที่ต่างๆของประเทศอิตาลี ตัวนี้ตัวถัดมานะคะ เป็นของ xerjoff นะคะ เป็นคอลเลคชัน Casa Moratti นะคะโบชอบคอลเลคชันนี้เพราะว่าเขาเข้าถึงง่าย เดี๋ยวเปิดให้ดูขวดกัน เว สวยไหม
สวยค่ะ
สวยมากเลยอะโบชอบคอลเลคชันคอลเลคชันนี้มากที่สุดเพราะว่าดมง่ายสุด เป็นอะไรที่แบบเข้าถึงง่ายสุดนะคะ อุ้ยไปไหนแล้ววะ <laughs> ลงเตียง
อืม
เมฟิโต้ค่ะ
เข้าใจจริงค่ะเหมือนแบบดมเข้าไปแล้ว
เข้ามาทั้งตัวเลย
ค่ะ มันเป็นกลิ่นที่แบบว่าเหมือนอยู่พอดมไปแล้วใช่ไหมคะมันก็ยังอยู่
ยังอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ค่ะ โอ้พอฉีดไปสักพักตอนแรกเหมือนมันจะอะไรแต่พอมันเริ่ม เบาเริ่มแบบอยู่กับผิวเรารู้สึกว่ามัน เป็นกลิ่นที่แบบก็อย่างที่ว่ามันดมได้ตลอด
อืม ใช่ใช่อันเนี้ยใช้ได้เลย มันพุ่งอ่ะ เอออย่างที่น้องบอก
มันพุ่ง คือถ้าคนที่เขาไม่ได้ชอบน้ำหอมขนาดอาจจะแบบตอนแรกไม่ชอบกลิ่นนี้อาจจะไม่ชอบไปเลย
ไป test ครั้งแรกถ้าใครไม่ชอบโทน citrus เนี่ยจะไม่ชอบ
ค่ะเพราะว่ารู้สึกมันแรงอยู่นะจากขวดอาจจะดูไม่ได้สดชื่นมากขนาดนั้น
แรง อืม ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นน้ำเงินเข้มพอสมควร
ค่ะ
มันชัดชัดของความเปรี้ยวทุกความเปรี้ยวเลยเนาะ
ค่ะ
มันมีมันมีเบอร์กามอตเลมอนเกรปฟรุตทุกอย่างที่เปรี้ยวๆนะคะ ของผลไม้อะ citrus แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ กลิ่นเปรี้ยวกับเบาลงนิดนึงค่ะแล้วก็มีหวานแทรกขึ้นมา
อืม
ด้วย
ละมุนอะหวานคือโทนเปลี่ยนไปเลย
ใช่ มันดูกลม
เขาค่อยๆลดลงอะจากค่อนจากตอนแรกที่มัน พุ่งเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าลองขวดเนี้ยต้องต้องรอรอแบบรอยาวๆเลยอ่ะ อืม
ๆแล้วก็พอรอก็ ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่ากลิ่นติด
หอมไหม
หอม หอม
หอมมาก คือคือตอนที่ dry down เนี่ย มันจะเป็นกลิ่นที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็น citrus แล้ว
ใช่
ที่เราจะได้กลิ่นเนี่ยคือลาเวนเดอร์กับไอริสมากกว่าค่ะ แต่ว่า ลาเวนเดอร์จะนำไอริสจะมีความทุ้มเป็นเหมือนกับมีโทนความเป็นผู้ชายหน่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้แบบแมนมากเนาะ
ค่ะ
เนี้ยผู้หญิงใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะก็นึกถึงผู้หญิงที่ อ่า <laughs> ริมทะเลเดินชายหาดผ้าพริ้ว
อืม เออ แบบคุณนาย
ๆค่ะ
<laughs> แบบมาดามเดินทะเลเนาะก็โอเค อันนี้คือขวดหนึ่งนะคะ Mefisto ของ xerjoff ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ โอเค ตัวนี้นะคะเป็น Atelier des Ors นะคะ เป็น กลิ่นที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย <laughs> กลิ่นชื่อว่า
เออพอแล้ว
Pomelo Riviera นะคะ กลิ่นของส้มโอนั่นเอง <laughs> อ่ะมาดูกันว่ากลิ่นส้มโอเป็นอย่างไรนะคะ แค่นี้เนาะ เราจะสังเกตว่าเขาจะมีทองอยู่ด้วย มีทองจะเห็นว่าสเปรย์ลงไปแล้วอ่ะก็จะมีเกล็ดวิบวิบนิดนึงนะคะ
อืม ดู
อืม
มันดูเหมือนนึกถึงพวก ผลไม้มากกว่าค่ะแล้วพอมันฉีดไปสักพักก็นึกถึงดอกไม้
อืมเปิดมาก็คือแบบเปรี้ยวเกรปฟรุตเนาะมะนงมะนาวอะไรมาหมดใกล้เคียงตัวนี้เนาะ
เปรี้ยวไปเลยใช่ค่ะ ใช่
ใกล้กันเลยนะคะกลิ่นเปิดใกล้กัน
แต่หนูรู้สึกว่าตัวนี้แบบจะแรงมากจนบางทีเราอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมาจากตัวไหนเพราะว่ามันเหมือนมันแน่นเกินไปค่ะแต่ตัวนี้ก็มาพอดีพอดี
อืม อืม อืม
ทำให้รู้สึกถึง
ในตอนเปิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงเปิดนะคะ
ในช่วงเปิด
มันจะพุ่งคนละอย่างกัน อันนี้คือแน่นเลย แน่นของความเป็น
ใช่
citrus จริงๆ ตัวนี้ก็เป็น citrus ที่อ่อนระดับลงมาหน่อย แต่ว่ามีความเปรี้ยว fresh เหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้อ่าหายไปหมดแล้วนะคะ citrus คือแบบไปเร็วมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ดูจากภาพลักษณ์ขวดดูแบบจะไม่เปรี้ยวมาก
สวยนะ สวยมากเลยค่ะ คือมันตัดกันเนาะ
ค่ะ
อ่าสีน้ำเงินแล้วก็ไล่จากเข้มลงมาอ่อนเนาะ
กับ ค่ะแล้วก็ตัดกับตัว
ตัวสีทองทองที่อยู่ข้างในถ้าดูดูราคาอืมแต่ว่ากลิ่นเนี่ยสดชื่นแหละในช่วงแรกก็คือจะเป็นกลิ่นของเกรปฟรุตซึ่งเอ่อตัวนี้ชื่อว่า
ทอง ค่ะ
Pomelo แปลว่าส้มโอแต่ว่าเราไม่ไม่ได้นึกถึงกลิ่นส้มโอมากอืม
โอ้ ค่ะ พอหลังๆก็ได้กลิ่นดอกไม้แบบหวานๆแบบ ทำให้ดูแตกต่างจากตอนแรกที่ฉีดลงไปจากผิว
ตอนนี้หวานแล้วก็ไม่ citrus เลย
ใช่ค่ะ
เป็นแบบหวานหวานเปรี้ยวๆเจือกับ orange blossom ก็คือมีความหวานของดอกไม้สีขาว
ใช่แต่ว่าตอนแรกฉีดนะคะ
ก็คือ
อุ้ยดูเป็นเกรปฟรุตดูเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เปรี้ยวมากมีผสมความหวานด้วยแต่พอหลังๆก็หวานทำให้รู้สึกว่า
อืม
ใช้ได้
คือมันเปลี่ยนมิติไปมันเปลี่ยนมิติไปนะคะอ่ะก็ตรงนี้นะคะที่เอามาก็จะเป็นขวดสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
อ่าส้มโอว่าขวดไหนที่รู้สึกเป็นตัวเรามากที่สุดอืม
ถ้าชอบถ้าชอบส่วนตัวชอบคนนี้
อ๋อจริงดิ
ค่ะ
เหรออโรมาติก เออไม่เปรี้ยว
ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวมากค่ะ
อ๋อ โอเคไม่ค่อยชอบเปรี้ยวมากอ่ะแล้วถ้าให้เลือกระหว่างสองขวดนี้ชอบขวดไหนมากกว่าลองดมที่แขนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อ่าดูนะคะ
เลือกยากนะ
ไม่คือหนูรู้สึกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับทะเลที่แบบดูเป็นสาวซนๆ
อืม
นะคะแต่ก็ยังมีความติดหวานแบบ
อืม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 
ไปวิ่งแล้วก็โอ้แบบสดชื่นใช่ไหมคะส่วน
อ่าอ่า
ตัวนี้จะ อารมณ์แบบว่า
ตัวนี้จะ มาดาม
มาดามใส่แว่นกันแดดใส่หมวกเดินผ้าพริ้วๆค่ะ
<laughs> เออตัวนี้จะมาดาม อ่าตัวนี้จะมาดามใช่สองตัวเนี้ยอยู่ทะเลอันเนี้ยสองตัวเนี้ยเหมาะ
ใช่อยู่อยู่ทะเล
ตัวเนี้ยคือปลายปลายซื้อมาคือไม่ได้ดมเลยก็ดูยูทูบเบอร์ของเมืองนอกเขา present เราก็แบบมันน่ามันน่าซื้ออะเพราะว่าเขา present ว่ากลิ่นมันเหมาะกับ summer มากๆมันเข้ากับ summer หน้าร้อนบ้านเราซึ่งเอามาใช้จริงอ่ะก็ดีจริงเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยข้อเสียนิดเดียวคือติดไม่ทนเลย
ใช่ค่ะ ตอนตัวกลิ่นตัวขวดนี้นะคะยังติดอยู่เลยค่ะจะฉีดก่อนหน้าแล้วพอขวดนี้พอมาดมไปแล้วค่ะ
ใช่ใช่ ไปแล้ว อืมคือค่อนข้าง fade เร็วจากครั้งแรกที่เราชอบมากๆอ่ะกลับกลายเป็น่ว่ามันหายไปแล้วหายไปเร็วแต่ขวดเนี้ย
ใช ตอนแรกจากที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ <laughs> แต่กลับกลายว่าความชอบมากๆอยู่ท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
ขวดเนี้ยโบก็ชอบขวดนี้
ค่ะเพราะว่าฉีดขวดนี้ไปรู้สึกว่ามันหายเร็วไปหายเร็วไป เฟดไปเร็ว
อืมใช่ขวดเนี้ยเหมือนแบบกลิ่นแบบสะอาดสะอาด
ใช่ค่ะ
ขวดนี้นะคะคือรู้สึกว่ามันสะอาดด้วยมีความเป็นแบบเหมือนจะสบู่นิดๆนะคะแต่ว่ามันยังคงสดชื่นได้อยู่
ใช่มันทำให้เราแบบอยากจะดมมันอีก
อืม
อยากจะได้กลิ่น
เพื่อนๆล่ะคะ มีขวดน้ำหอมสีน้ำเงินขวดไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าหยิบจับมาใช้ได้ง่ายที่สุด แล้วก็ชอบมากที่สุดมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ แล้วก็ในทั้งหมดนี้มีใครมีขวดไหนก็มาแชร์คอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ว่าชอบขวดไหนมากที่สุดนะคะ ก็เป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม ได้เปิดความรู้สึกเนาะ
ค่ะ
น้องส้มโอพูดอะไรหน่อยคะ
ก็รู้สึกเปิดมุมมองค่ะเปิดมุมมองค่ะแบบว่าเพิ่งเคยเห็นคนละ
<laughs> ก็เป็นการเปิด เปิดโลกเนาะเออเปิดเดี๋ยวโตขึ้นเราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนมุมมอง
เปิดโลกเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเปิดมุมมองให้กับส้มโอนะคะที่เป็นวัยรุ่นคนนึง
ค่ะ
แล้วก็ได้มาลองน้ำหอมกลิ่นอื่นๆที่เรียกว่าดมง่ายนะคะ ไม่ได้มันมีไม่ได้เอากลิ่นที่ดมยากๆมาให้น้องลองดมนะคะ
ค่ะลง
ตัวที่ดมยากๆในนี้มีไหมคะ ตัวไหนที่รู้สึกว่าเราเข้าไม่ถึงเลยอะ
ตัวที่เข้าไม่ถึง ตัวนี้ยังเข้าถึงอยู่ตัวนี้
อ่า
ตัวนี้ตอนแรกแอบแบบ มันมันคือที่มันมานี่มันคืออะไรนะคะ
อ่า
พุ่งมันพุ่งมาเลยแต่ว่าบอกตรงว่าตัวนี้นี่หนูนึกไม่ออกว่ากลิ่นมันมีอะไรบ้างแต่ว่าชอบเพราะว่ามันดูนุ่มๆก็คง
อืม แต่ยังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรอยู่ในเนื้อกลิ่นอ่า
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ดันชอบ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ดันชอบนะคะ แต่ว่าคือบางครั้งอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมากในในน้ำหอมเนาะ
<laughs> ค่ะ
เอาความรู้สึกเนาะ ที่เราชอบ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ขวดนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่า
ใช่
แฮปปี้ มันใช่เราเนาะ
ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีน้ำหอมก็จะเอามาแชร์ให้ฟังค่ะ กลิ่นดีๆก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วตัวไหนที่คิดว่า อืม ไม่เหมาะกับขวดสีน้ำเงินเลย
ไม่เหมาะใช่ไหมคะ
ใช่ เอาความรู้สึกเราอะค่ะว่า เออ มัน มันน่าจะเป็น มันไม่ใช่กลิ่นทะเล มันไม่ได้บ่งบอกถึงความเป็นทะเลเลยอะ
รู้สึกว่าเป็นตัว
อ้าวเหรอ?